สวัสดีค่ะ สวยได้ไม่ยากมาทักทายกับสาวๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้แปลกไปเพราะว่าทุกทีเปิดคลิปมาพี่อ้อมจะแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้เปิดคลิปมาด้วยหน้าสด หน้าสดมากเป็นการทำร้ายสังคมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนสาวๆมาแต่งหน้ามาเรียกได้ว่าเตรียมผิวหน้าก่อนออกจากบ้านใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีกันก่อนนะคะ การทำคลิปในรูปแบบนี้เนี่ยมีสาวๆท่านอื่นเขาทำกันมาเยอะแล้วนะคะ แต่งหน้าใช้เวลา สาม นาทีนู่นนี่นั่นโน่นพี่อ้อมก็อยากทำลองทำมาเยอะละกับการแต่งหน้า สาม นาทีสำหรับพี่อ้อมไม่รอดบอกเลยสำหรับตัวพี่อ้อมเองนะแต่ก็อยากทำเพราะว่าในบางครั้งเราก็มีปัญหาว่ามันไม่ทันจริงๆอะพี่ต้องใช้ชีวิตในการเตรียมหน้าเนี่ยสามนาทีก่อนออกจากบ้านแล้วก็ไปพบปะผู้คนวันนี้พี่อ้อมก็เลยจะมีวิธีการเตรียมผิว ก่อนออกจากบ้านโดยใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีมาให้น้องๆได้ชมกันนะคะเผื่อเป็นทางเลือกอย่าเรียกว่าเป็นการแต่งหน้าเลยดีกว่าเป็นการเตรียมผิวนะคะว่า สาม นาทีถ้าพี่อ้อมมีเวลา สาม นาทีเนี่ยพี่อ้อมจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะสาวๆอยากทราบหรือยังนะคะตอนแรกเลยเราต้องมาเริ่มต้นกันที่ จับเวลากันก่อนนะคะจับเวลาเสร็จแล้วเราก็จะได้รู้กันว่า สาม นาทีที่พี่อ้อมพูดเนี่ยพี่อ้อมจะเตรียมผิวยังไงคะไม่ให้แบบว่าหน้าแบบนี้ไปทำร้ายสังคมได้ ง่ายๆจ้ะอ่ะพร้อมหรือยังหายใจเข้าลึก แข่งกับเวลาป้าเครียด ขอตั้งสมาธิก่อนนะคะ ตั้งแล้วนะสามนาทีอะชมกันก่อน นี่นะสามนาทีนะ พร้อมไหมหนึ่งสองสาม เริ่ม เริ่มมายังยังเอาตื่นเต้น เริ่มแล้ว นี่แป้งเด็กแคร์ เริ่มห้าจุดเลยค่ะ อืม น้องเพื่อนบอกว่าอืมพี่ นี่เป็นการเตรียมผิวของพี่จริงๆใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะน้อง ถ้ามีเวลาให้พี่แค่สามนาทีพี่ทำพี่ทำแค่นี้จริงๆ อืมอีกรอบนึง ลงทีละน้อยๆเนาะอย่าไปลงเยอะ เสร็จแล้วเขียนคิ้วคอสลัก อืม เสร็จแล้วใช้ด้านหัวเกลี่ย นะคะ เสร็จแล้ว ทาลิป อี เอฟ สีอะไรก็ได้ที่น้องๆชอบ เสร็จแล้ว ดูเวลาก่อน เย้ พี่อ้อมยังเหลือเวลาอีก สี่สิบห้า วิ นะคะ อ้าว มันตัดไปแล้ว นะคะ ยังคงเหลือเวลาอีก สี่สิบห้า วินาทีนะจ๊ะ ยังใช้เวลาไม่หมดนะคะ สัญญาณยังไม่ดังกริ๊งกรังเลย เสร็จเรียบร้อยละ นี่คือวิธีการเตรียมผิวหน้าก่อนออกจากบ้านพี่ของพี่อ้อมนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่เกิน สาม นาทีก็จะได้หน้าแบบนี้ออกไปข้างนอกได้ ก็คือหน้าแบบนี้ก็ยังโอเคกว่าเมื่อสักครู่ไหม เมื่อสักครู่นี่ไม่ไหวจริงๆ ถ้าออกไปอย่างนั้น <laughs> ทำลายสังคมแน่ๆนะคะ แต่ใต้ตาดูเหมือนจะไม่ไหว อืม นะคะ ถ้าใครมีเวลาก็อาจจะคอนซีลเลอร์นิดนึงก็ได้ อ่ะ เป็นประมาณนี้ หวังว่าจะถูกใจสาวๆที่ชอบตื่นสายไม่รู้จะเตรียมผิวหน้าก่อนออกจากบ้านอย่างไร วิธีนี้ช่วยคุณได้ เตรียมผิวหน้า สาม นาทีก่อนออกจากบ้านของพี่อ้อมนะจ๊ะ สาวๆท่านอื่นมีวิธีการยังไงบ้าง ถ้ามีเวลาเพียงแค่ สาม นาทีนะ มีเวลา สาม นาที เตรียมผิวยังไง แต่งหน้ายังไง มาแชร์พี่อ้อมด้วยนะคะ เมาส์มอยด้านล่างด้วย จะนำไปแบ่งปันแชร์ให้กับสาวๆท่านอื่นได้ทราบกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทำธุระข้างนอกก่อน ออกไปใช้ชีวิต อันนี้คือเป็นลุควันหยุดเสาร์อาทิตย์ของพี่อ้อมเองนะ วันพักผ่อนของพี่อ้อม พี่อ้อมแค่นี้เลย เพราะว่าเป็นการพักผิวหน้าของพี่อ้อมนะจ๊ะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์อะ เราแต่งหน้ามาเต็มที่แล้วนะคะ วันเสาร์อาทิตย์พี่อ้อมก็จะแค่นี้แหละ แค่นี้จริงๆ พักผิวหน้าเสาร์อาทิตย์ของเรา สอง วันนะคะ เสร็จแล้ววันจันทร์ก็ไปสวยบริ้งฟิ้งฟูเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ หวังว่าจะถูกกัน หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ